สวัสดีสวัสดีมันสุขุสุขคนวันนี้มาพบกับหนุ่มนาคือเก่า เอ่อวันนี้มาลงหนองใหญ่นาดง กำลัง อ่าติดตั้งเครื่องแล้ว นี่ กำลังโดดอยู่เนาะเดี๋ยวนี่ น้ำหลายหลายบ่ฮู้ว่าเมื่อใดสิบก เอ่อคาดว่าคือสิยังดนเนาะ แต่ตอนนี้ก็ฮักก็เริ่ม ได้ประมาณสามสิบนาทีนี่แหละ มาลงหนองใหญ่นะดงเพราะว่าหนองอื่นหมดแล้วเนาะ มันฝนบ่ตกจักเทื่อแล้วก็จงน้ำไว้แน่คิดว่าฝนสิตกแล้วก็เลย อ่าหยุด บาดนี้มาฮอดขั้นตอนนี้เนาะเฮาก็จะดูดน้ำขึ้นไปไว้หนองเทิง อ่าพอได้ใช้เพราะว่ามันบ่มีฝนจักหน่อยเลยตรงนี้นะ คือนี่ก็ว่าสิแห้งบ่แห้งเนาะ หน่อยหนึงเออ แต่ มาเบิ่งแล้วสภาพดินฟ้าอากาศก็ยังแห้งยังโคคือเก่านี่ ยังบ่ชุ่มบ่เย็นอยู่เนาะเดือนหกออกใหม่สองค่ำ เออ เดือนหกลาว ตอนนี้ก็กำลังเริ่ม อ่า ดูดน้ำเนาะน้องใหญ่ถือว่าน้ำนี่หลายหลาย <laughs> โอ้โหว่าสิ อ่าสิจักมื้อเนาะ แต่ว่ามันน้ำนี่หลายอยู่ แต่ว่ามันมันบ่เลิกปานใดดอกเนาะเพียงแต่หน้าแข้งนะแถว แถวอันจักอยู่นะก็บ่เลิกพอปานใดเพียงหน้าแข้ง นี่แหละแถวหน้าคันนี่แหละเนาะ อันนี้แหละ แต่ว่าเลิกแหน่จักหน่อยเออ เดี๋ยวสิให้เบิ่งรอบๆเนาะ นี่สิให้ไปเบิ่งจุดนั้นซะก่อน เบิ่งน้ำด้านนี้เนาะก็หลายพอสมควรอยู่แล้วตอนนี้ก็ยังสิ สุดสิ โอ้โดดขึ้นผายเทิงผายที่เฮาโดดมาก่อนนั่นแหละ อ่านี่น้ำเนาะว้าคือคือ แง่น่ะก็ยัง เอ้ โอ้ ท่วมผายเขาเลยเนาะสามคันผาย ว่าน้ำกว้างแต่มันบ่เลิก เอออันนี้ก็ยังแต่เพียง นี่แหละพอแต่ ท่วมสายนี่ สายมันนี่ก็คุ้งดินแล้วสายนี่ก็ อ่าเป็นจังไดก็ รอๆไปตามไปนำกันซะก่อนเนาะ สืบต่อเช้ามื้อที่สอง และโดดวานนี่หมดมื้อพอได้สำนั้นเนาะลงน้อยหนึ่ง พอเคลื่อนลงน้อยหนึ่ง อ่า นี่มื้อนี้ก็ยังบ่บก ว่าน้ำกว้างเนาะ พอแต่เคลื่อนลงน้อยหนึ่งตอนนี้เราอยู่คันผายแหละ นะ และบอลมันตื้นถือว่าบกลงเนาะแต่ว่าตอนนี้มันยังยังหลายเลยน้ำตอนนี้นี่ยังประมาณเมตร อ่าคาดว่ามื้อนี้หมดมื้อยังบ่บกเนาะอืม ถือว่าสืบต่อจนกว่าสิบกพู้นแหละบ่ฮู้มื้อใดเนาะอันนี้ก็ติดตามไปนำกันถือว่ามื้อนี้เช้ามื้อที่สองแล้วคืนนี้ก็ดูดจนสิบสองโมงเนาะยังพอได้ใช่ไหมเช้านี่ตื่นสายแน่ดูดสี่โมงเช้าอันนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งแต่ละตอนแต่ละตอนอันบัดนี้เฮาก็สิมารอถ้าตอนต่อไปพู้นแหละบาดนี้ตอนตอนนี้ก็แม่นสำนีสก่อนติดตามตอนต่อไป